สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Bill Prapat ครับ วันนี้มาอยู่ที่ Osaka ครับ ตอนนี้อยู่สนามบินคันไซนะครับ ก็เดี๋ยวจะเดินทางต่อไปที่โรงแรมเซ็นทรัล Osaka นะครับ โดยปกตินะ normally สำหรับนักท่องเที่ยวทั่วๆไปครับ ก็จะต้องขึ้นไปชั้นสองนะ แล้วก็ต่อรถไฟความเร็วสูงเข้าเมืองนะครับ แต่สำหรับทริปนี้ครับ ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากโรงแรมเซ็นทรัลครับ เดี๋ยวเรานั่งรถเซ็นทรัลไปนะ แต่เริ่มต้นก่อนคือใครก็ตามที่จะมาญี่ปุ่นครับ การตรวจคนเข้าเมืองใหม่อันนี้ครับอาจจะต้องทำมาจากประเทศไทยก่อนนะ คือตอนนี้มี option ก็คือคุณสามารถกรอกรายละเอียดออนไลน์ได้นะครับ แล้วก็มาโชว์เพียงแค่ คิว อาร์ code ที่นี่นะครับ คือจะเป็น คิว อาร์ code ที่เรา save ไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็มาโชว์ทั้ง immigrants แล้วก็ declare สำหรับสินค้าหรือของที่เราเอาเข้ามาด้วยนะครับ ถือว่าเร็วขึ้นแล้วก็คนน้อยลงนะฮะสนามบินก็ดูโล่งๆดีนะฮะ เดี๋ยวไปต่อครับที่โรงแรมเซ็นทรัล Osaka ไป ถ้ามาที่คันไซนะครับ คือออกจากสนามบินนะ อันนี้สนามบินคันไซนะครับ ก็เดินขึ้นชั้นสองนะครับ แล้วเดินผ่านสะพานลอยที่อยู่ข้างหลังผมนี้ไปนะครับ ก็จะเป็นคันไซ station นะครับ จริงๆเลือกเดินทางได้หลากหลายมากนะ ตั้งแต่แบบรถไฟปกติทั่วๆไป แล้วก็รถไฟที่เป็นแบบรถไฟด่วนนะครับ แต่วันนี้พิเศษหน่อยก็คือมีรถตู้มารับถึงสนามบิน อ่ะไป ตามไปดีกว่า มาถึงแล้วฮะ ที่นี่คือเซ็นทาราแกรนด์ Osaka ครับ เจ๋งมากตรงที่ว่าติดรถไฟฟ้าตรงนี้ด้วยนะ มีสถานีใกล้ๆด้วยนะครับ และที่สำคัญคือมันติดกับนัมบะปาร์คที่อยู่ฝั่งนี้นะ นึกถึงนัมบะปาร์คปุ๊บก็คือข้ามถนนไปนิดเดียวนะครับ ก็จะเจอชินไซบาชิแล้วนะ แทบจะเป็นแบบใจกลางเมืองของ Osaka เลยครับ ที่นี่เพิ่งเปิดได้สักพักเดียวนะครับ เดี๋ยววันนี้ขึ้นไปดูห้องกันครับว่าเป็นยังไงบ้างไป ตามมาตามมา เริ่มต้นก่อนด้วยกาแฟครับ Osaka ถ้ามองจากตรงนี้ก็คืออันนี้นัมบะปาร์คแล้ว เดินทะลุฝั่งนี้ขึ้นไปอีกนิดเดียวก็คือเอบิซุบาชิแล้วครับ จริงก็ถือเป็นโรงแรมระดับ ห้า ดาวที่ขึ้นอยู่ตรงใจกลางนัมบะเลยนะฮะ ตอนนี้มาใช้ Club Benefit ก่อนนะครับ ก็คือใช้ Club เราชั้น สามสิบสอง นะครับ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน มาแบบเช้าๆเลย มาถึงแล้วครับ เดี๋ยวพาทัวร์ห้องก่อนละกัน อย่างที่บอกว่านี่คือโรงแรมที่ติดอยู่กับนัมบะเลยนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่คุณสามารถเที่ยวได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะหมายถึงว่าขึ้นไปข้างบนก็ได้ก็จะเป็นแบบชินไซบาชิ เอบิสุบาชิ หรือว่าจะลงไปข้างล่างก็ได้ หรือจะเดินไปทางซ้ายทางขวา มีสถานที่ท่องเที่ยวให้เที่ยวหมดเลยครับสำหรับที่นี่นะ แล้วก็ถือเป็นโรงแรมที่ ห้าดาวมากๆนะ คือรายละเอียดการตกแต่งดีมากๆนะ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวแพนขวานิดเดียว อันนี้คือเตียงครับ อย่างใหญ่ก็สำหรับโรงแรมของญี่ปุ่นครับ ที่นี่ก็จะมี layout ที่แปลกกว่าที่อื่นเล็กน้อยนะครับ จริงๆ โรงแรมหลังๆเนี้ยครับเขาก็จะพยายามออกแบบให้เป็นสไตล์แบบนี้แหละ คือแยกกันระหว่างห้องขับถ่ายนะครับ แล้วก็ห้องอาบน้ำนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการออกแบบที่ค่อนข้างดีเหมือนกันนะ เพราะว่าสามารถแยกโซนได้ทันทีครับแบบใครอยากจะอาบน้ำก็อาบไป หรือว่าใครอยากจะเข้าห้องน้ำปลดหนักปลดเบาก็แล้วแต่ครับ อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องกลิ่นก็จะไม่ส่งผลถึงกันและกันนะครับ เพราะว่ามันอยู่คนละห้องนะ อย่างห้องนี้ครับก็คือจะมีห้องน้ำแบบตั้งแต่เดินเข้าเลย ซึ่งสมมติว่าคุณไปเที่ยวมาทั้งวัน สิ่งแรกที่คุณต้องเจอก็คืออยากเข้าห้องน้ำเข้าห้องปุ๊บก็คือวิ่งเข้าห้องน้ำได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะอาบน้ำก็เดินวกมาฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับ ถือว่าห้องใหญ่มากๆนะ ใหญ่กว่าห้องญี่ปุ่นทั่วไปค่อนข้างเยอะ โรงแรมส่วนใหญ่ก็จะไม่ใหญ่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ถือว่าใหญ่มากๆ แล้วก็ได้ Club Benefit ด้วยนะครับ อันนี้เป็นชั้น สามสิบเอ็ด นะ Club Benefit อยู่ชั้น สามสิบสอง นะครับ มาดูห้องน้ำก่อน อันนี้คือห้องที่ผมบอกครับ ก็คือมันแยกกันระหว่างแบบห้องอาบน้ำใช่ไหม แล้วก็ห้องขับถ่ายนะครับ ซึ่งห้องอาบน้ำมาอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง แน่นอนว่ามันมีข้อดีของมันอยู่ก็คือจะได้แบบไม่ส่งกลิ่นหากันแล้วกันนะ สำหรับผมเองผมคิดว่าอันนี้เป็นการออกแบบที่น่ารักดีนะ ปกติแล้วเวลาเราไปพักไม่ว่าจะเป็นโรงแรมที่ไหนก็ตามใน Osaka หรือว่าในญี่ปุ่นนะครับ ส่วนใหญ่เราจะเจอห้องน้ำที่ทำสำเร็จมานะ แล้วก็ยกเข้ามา built-in เลยนะครับ มาดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำไม่เล็กเลยบอกเลย ใหญ่เลย กว้างด้วยเนี่ย แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของปานปุริด้วยครับนี่ว้าว แล้วดูวิว อันนี้คือสิ่งที่ผมว่าชนะเลิศกับทุกอย่างเลยครับ เพราะว่าตั้งอยู่ในโซนที่แบบเป็นใจกลางเมืองมากๆนะ ก็เลยได้วิวแบบนี้ครับ ผมว่าวิวนี้นี่โรงแรมอื่นน่าจะสู้ไม่ค่อยได้นะครับ อาจจะมีสู้ได้บ้าง สองสาม โรงแรมแถวนี้นะ เนี่ยคือวิวของ Osaka นะ ผมว่านี่มันเป็น benefit ที่ไม่น่าเชื่อเหมือนกันครับสำหรับใครก็ตามที่พักที่นี่นะ นอกจากใกล้สถานีรถไฟฟ้าแล้วนะครับ ยังใกล้แหล่งช้อปปิ้งแบบใจกลางเมืองจริงๆของ Osaka นะ จริงๆเดินเป็นแบบ walking distance หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบชินไซบาชิหรือว่า Orange Street อะไรอย่างงี้นะ แต่จะเดินไปถึงอุเมดะไม่ได้นะ แต่ว่าที่นี่ก็ถือว่าเป็นที่ที่ลงตัวมากๆแล้วสำหรับใครจะคิดว่าเอาเป็น base หลักในการท่องเที่ยวนะครับผม เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนชำระล้างร่างกายพักผ่อนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปลุยกันครับกับ Osaka ฮะไป ลืมบอกไปครับว่า มี สอง คนที่อยากจะขอขอบคุณครับ อย่างแรกเลยคือขอบคุณสายการบินนะครับ สายการบินไทยเวียดเจ็ตแอร์ไลน์นะครับ ที่เอื้อเฟื้อตั๋วเครื่องบินมาให้ผมได้มาที่ Osaka นะครับ แล้วก็ สอง ครับคือตัวนี้นะครับ Herschel Supply ครั้งนี้ได้ใช้ luggage ของเขานะครับ อันนี้เป็น luggage ขนาดใหญ่เนาะ อันนี้เป็นไซส์ L นะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นขนาดที่กำลังน่ารักน่ารักนะครับ คือมันเป็นทรงที่แบบไม่ได้อ้วนนะครับ แต่เป็นทรงสูงนะ ซึ่งมันใช้งานง่ายนะครับ สามารถสไลด์ไปไหนมาไหนได้ง่ายนะครับ แน่นอนว่าก่อนหน้านี้ผมเคยใช้ luggage ของ Herschel อยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้มันเป็น luggage ที่มีขนาดสองข้างนี่ใกล้กันแล้วครับ ตอนแรกมันจะเป็นข้างหน้ามันจะเล็กหน่อยนะครับ ข้างนี้มันจะใหญ่หน่อยนะครับสำหรับผมผมคิดว่า Herschel ที่มันชนะเลิศเนี่ยจริงๆมันคือล้อเนอะแล้วก็วัสดุครับ อันนี้เป็นวัสดุที่เขาเรียกว่า ecosystem แล้วครับ ใช้วัสดุที่แบบ recycle มากขึ้นนะ ยังไงก็แนะนำให้ไปลองใช้กันดูครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองใช้ luggage จาก Herschel แล้วกันนะ ขอขอบคุณสองท่านนี้มากๆครับ ก่อนที่เราจะไปลุยข้างนอกกัน อันนี้คือทางเข้าของเซ็นทราแกรนด์ Osaka นะครับ ออกมาก็คือเจอนัมบะปาร์คคือออกมาจากโรงแรมเลี้ยวขวานะ แหล่งช้อปปิ้งโคตรๆ เดินดูนัมบะปาร์คนะครับ จริงๆมามีช็อปอยู่บางช็อปที่ผมอยากแนะนำให้มาเดินกันดูนะไม่ว่าจะเป็นบีมกอล์ฟอะไรอย่างงี้เนาะอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ มีปักหมุดอยู่บางร้าน เดี๋ยวพาไป เดินต่อมาเรื่อยๆครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอาเปเซเนาะซึ่งเป็นแบรนด์ฝรั่งเศสที่ผมชอบนะ แต่จริงๆก็จะมีหลายๆแบรนด์ที่น่าสนใจอย่างเช่น Nano Universe ก็อยู่ที่นี่ แล้วก็ United Arrow อยู่ตรงนู้นนะครับ ผมกำลังตามหาช็อปของ Porter อยู่นะ เดี๋ยวลองหาดูครับว่าช็อป Porter อยู่แถวไหน ไป มาดูอีกร้านนึงครับ อันนี้เป็น Green Label Relaxing นะของ United Arrow นะครับ เป็นลายเหมือนลายเริ่มต้นของ United Arrow นะครับสำหรับใครหลาย ๆ คนที่ชื่นชอบสไตล์แบบ casual sartorial นิด ๆ นะครับ ก็จะมีสูทอยู่ฝั่งนู้นด้วยนะฮะ แต่ว่าที่อยากให้ดูคืออันนี้ อันนี้ก็จะเป็นลายพวกแบบ streetwear นิดนึงนะครับ ที่นี่ก็มีแกะขายด้วยครับ ราคาไม่แพงด้วยอยู่ แปดพัน กว่าที่แน่คือตัวนี้ ตัวนี้ผมชอบมาก จี เอช Bass อันนี้เป็น Boater นะครับสำหรับใครก็ตามที่ชอบ Penny Loafer แล้วก็อยากได้แบบ original แต่อยากได้พื้นยาง มีคำตอบแล้วครับ อันนี้อยู่ สองหมื่นสองพัน เยนครับ ลองมาช็อปกันได้ครับ นอกจากแนวนี้แล้วก็ยังมีแบบเสื้อผ้าที่แนวแบบ workwear อยู่ข้างในนะ Dickies อะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็สูทครับ เป็นตัวเริ่มต้นที่ดีนะสำหรับใครที่อยากลองแต่งตัวแนวนี้ครับ United Arrows Green Label Relaxing นะ ชอบเลย เมื่อไหร่จะเจอ Porter เนี่ย ขึ้นมาชั้น สี่ ครับ ก็จะมีแนว rugged ของฮิโนยาตรงนี้เนาะ Ragtag Ragtag อยู่ที่ด้วยนะ ร้านขายเสื้อผ้ามือสองนะครับ แล้วก็แน่นอน Resh ก็อยู่ที่นี่ครับหรือ Reshoe นะ Shoe Repair อยู่นี่ น่าจะครบแล้วแหละ อยู่ที่นี่นะครับ รวมถึงร้านซ่อมเสื้อแจ็คเก็ตก็มีที่นี่ด้วยนะ เจอแล้วครับ Porter ที่แรก อันนี้เป็นคุราชิกะ Porter นะครับ ร้านก็จะ ขาย Porter แบบนี้นะครับ น่าเสียดายนิดหน่อยที่เขาไม่ให้ถ่ายในร้านนะครับ แต่ว่าได้ข้อมูลมาฮะว่าคุราชิกะพอตเตอร์เนี่ยก็ถือเป็นแฟรนไชส์แฟรนไชส์หนึ่งนะครับของโยชิดะพอตเตอร์นะครับ ไม่ได้เป็น company เดียวกันกับโยชิดะพอตเตอร์นะ รวมถึงอีกอันหนึ่งครับคือ Head Porter Head Porter เองก็เป็นเหมือนอีกหนึ่ง company ละกันที่เอาโยชิดะพอตเตอร์ไปขายนะครับ แต่ว่าทั้งสองอันเนี่ยมีความแตกต่างกันนะ คือ Head Porter จะขายหลักๆ เป็นแบบผ้าไนลอนนะครับ ส่วนคุราชิกะเนี่ยจะขายรวมหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบผ้า Cordura หรือว่าแม้กระทั่งพวกหนัง leather อะไรเงี้ยครับก็จะขายที่คุราชิกะเช่นเดียวกันนะครับ ก็เผื่อใครมาฮะมีโอกาสก็ลองแวะดูครับ ถ่ายไม่ได้ ไม่ <laughs> เป็นไร เดี๋ยวไปดูร้านต่อๆไปครับ ผมมีหลายร้านที่อยากแนะนำระหว่างทางตรงนี้ก็จะมีร้าน Levi's ของ Japan อยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวอาจจะแวะไปแล้วเดี๋ยวผมอาจจะแวะไปดูกล้องมือสองนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นร้านที่หามาแล้วว่ามีกล้องมือสองดีๆ วางขายอยู่ที่นี่ครับ ค่อยๆเดินตามกันไปครับ ผมว่าจากตรงนี้ไป ของเยอะของเยอะ คือความชาญฉลาดของคนญี่ปุ่นนะ ก็คือเขามาจะออกแบบ mall ครับ ไว้อยู่ใต้กับสถานีรถไฟนะ ซึ่งถ้าเกิดมาแล้วก็สามารถช้อปปิ้งได้หรือมีร้านอาหารกินนะครับที่แน่คือใครหลายคนพอจะทราบว่าตอนนี้ แอล วี ซี ครับ เปลี่ยนจากการผลิตใน ยู เอส เอ ร้อยเปอร์เซ็นต์มาเป็นที่ญี่ปุ่นแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้ แอล วี ซี ก็มาลองซื้อที่ญี่ปุ่นดูนะครับ Made in Japan ร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมกับผ้า organic cotton นะครับ เดี๋ยวลองเข้าไป check out ราคาดูหน่อยนะครับว่าแบบ แอล วี ซี ที่นี่ราคาเท่าไหร่จำได้ว่าที่ไทยราคาขายประมาณ แปดพันเก้าร้อย แต่ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย แล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูหน่อย เป็นไปตามคาดอีกแล้วครับ ถ่ายไม่ได้นะ อ่า รีวายเท่าที่ไปดูราคามาก็อยู่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน นะครับ ตอนนี้ขึ้นราคาจากคราวที่แล้วที่ผมมาประมาณ สี่ ปีที่แล้วประมาณ สองหมื่นแปดพัน อะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็น สามหมื่นแปดพัน แล้วนะครับ พอซื้อที่ไทยก็ได้ครับ เพราะ สามหมื่นแปดพัน ตอนนี้คูณไปก็ประมาณเกือบเกือบหมื่นแล้วนะครับ ซื้อที่ไทยน่าจะคุ้มนะประมาณ เก้าพันเก้าร้อย นะครับ ลองดูฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูร้านกล้องมือสองครับ อยู่ชั้น บี หนึ่ง ของนัมบาซิตี้นะ ด้านหลังผมเป็นร้านแคมรามือสองนะครับหรือกล้องมือสองนะครับของคิตามุระนะครับนันไก่ใครที่ชื่นชอบกล้องครับถือว่ามีกล้องให้เลือกเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบกล้องญี่ปุ่นสภาพดีๆเลยนะครับ อย่างเช่นแบบ Canon Nikon อะไรอย่างเงี้ยนะรวมไปถึงแบบ Leica คือตะกี้ผมแอบเห็นแบบสภาพดีมากๆรวมถึงเลนส์ฟิลเตอร์และอื่นๆ นึกอะไรออกมาซื้อที่นี่ได้ครับรวมไปถึงการเอากล้องมือสองมาขายด้วยนะครับคือที่นี่รับซื้อกล้องมือสองนะครับนอกจากขายมือสองแล้วก็มีขายมือหนึ่งด้วยนะครับตะกี้แอบไปลองดูก็มี Ricoh จี อาร์ แต่ว่ามันเหมือนจะโซเอานะครับนึกว่าจะมี จี อาร์ สาม ตัวที่เป็นแบบเซลล์มือสองนะครับก็เสียใจเสียใจไม่เป็นไร เดินต่อครับมีอีก shop หนึ่งที่ผมเล็งจะไปครับอันนี้น่าสนใจตรงที่ว่าเป็น figure แหละเดี๋ยวเดินไปครับชื่อเดนเดนทาวไปไปไปอยู่ใกล้ๆเลยคือจริงๆอยู่ที่นี่ก็คือแบบได้เกือบหมดทุกอย่างนะครับแค่เดินไปเดินมาแล้วก็อยู่แถว shopping center แถบนี้ออกจากนัมบะซิตี้ครับมานิดนึงครับเลี้ยวขวาเดินตรงมาเรื่อยๆครับ turn ซ้ายนิดนึงก็จะเป็นเดนเดนทาวครับเดี๋ยวค่อยๆเดินไปนะโซนนี้มันจะเป็นเหมือนโซนที่เขาขายแบบ figure เยอะๆนะครับรวมถึงแบบของเล่นเกมอะไรหลายๆอย่างนะครับอันนี้พามาดู figure เพราะว่าตามหา figure หนึ่งอันที่อยากได้ ต้องบอกว่าสุดไปเลยฮะ ที่นี่ธุรกิจเกี่ยวกับแบบการ์ตูนนี่คือแบบร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆ มีตั้งแต่แบบขายการ์ตูนใช่ไหม ขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นแบบโปสตงโปสเตอร์ ฝั่งนู้นก็จะมีแบบกาชาปองเต็มไปหมดเลยนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้ลองเลือกซื้อดูนะ บอกเลยว่าแบบธุรกิจที่แบบครบวงจรมากๆเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูร้านนี้ ที่นี่ก็มีเอ่อ figure อย่างแบบเซนเซย่าด้วยนะครับ ยาวไป ยาวไป เรียกว่าดราก้อนบอลนี่น่าจะครองโลกอยู่ อันนี้นารูโตะ นารูโตะก็ไล่มาครับ นารูโตะไปเรื่อยๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็น Demon Slayer นะ อันนี้ก็น่ารักดีนะครับ นี่ แก๊งนี้อย่างเท่ unopen ด้วย ถือว่าเป็นอาณาจักรของคนที่ชื่นชอบฟิกกง figure หรือชอบการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่คือแบบมีหมดเลยครับพอที่เข้าไปดูนะ มีประมาณแบบ สามสี่ ชั้นเลยนะครับ แล้วก็มีหลากหลายร้านด้วยนะ ใครชอบกาชาปองน่าจะชอบครับ มาแบบมากดเล่นๆอะไรอย่างงี้ได้นะ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันครับ <sighs> เหนื่อยกลับดีกว่า ที่นี่คือ Beams House ครับ จริงๆ เป็นร้านที่เหมือนจะเอาช็อปบีมทุกอันมารวมตัวกันนะครับ เพราะว่าจะมีแบบรองเท้าหนังดีๆ อยู่ที่นี่ด้วยนะครับ รวมไปถึงเสื้อสูทของ Beam F นะ อยู่ข้างในฝั่งนี้นะครับ อันนึงที่ชอบคืออันนี้โบชูของพาราบูครับ ผมคิดว่าอันนี้สวยดี เดี๋ยวมาดูข้างใน ผมว่าทุกคนน่าจะอยากรู้ครับว่าเวลามาซื้อแบบ ready to wear จริง ๆ หน้าตาประมาณไหนที่เรียกว่าสวยครับ อันนี้คือ Beam F นะ ที่วางขายอยู่ที่นี่นะครับ มีสไตล์ให้เลือกเยอะมาก แล้วก็แบบ lapel ค่อนข้างกว้างและใหญ่นะครับ โดยเฉพาะแบบ double breast ตัวนี้คือชอบเลย แล้วก็เป็นผ้า hopsack ด้วยนะ อันนี้เหมือนจะเป็นแบบแจ็คเก็ตหนึ่งตัวนะครับ ที่คุณสามารถซื้อได้นะครับ ราคา แปดหมื่น เยน แปด สาม ยี่สิบสี่ ประมาณ สองหมื่นสี่พัน ประมาณนี้ครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นรองเท้าก็จะมีตั้งแต่เจมส์เวสตันซึ่งที่นี่ชอบเจมส์เวสตันอยู่แล้วนะครับ Gant and Jones อยู่ด้านบนนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นอัลดงอัลเดนนะ ลงมาถึงแบบพาราบูทนะครับ ฝั่งนี้เริ่มมี season ของ Autumn Winter เข้ามาวางขายแล้วนะครับ ก็จะมีแบบเสื้อ flannel ผ้ามูล ผ้าเดลฟิโนอะไรอยู่ที่นี่หมดนะครับ นี่เป็นอีกช็อปหนึ่งที่อยู่ที่นัมบะปาร์ค คือแทบจะไม่ต้องไปไหนแล้วอะตอนเนี้ยคืออยู่ที่นี่เราจบเลย ว้าว so light ของดีเลยอะของดี อันนี้ แปดหมื่น เยนครับ ผ้า วี พี ซี ด้วยนะ ของดีใครมาญี่ปุ่นอย่าลืมมาแวะกันครับ เดี๋ยวเดินต่อไปชินไซบาชิ จริง ๆ ที่นี่แบบช้อปปิ้งไม่รู้จักจบเลยนะสำหรับ Osaka นะไปครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เอบิสุบาชินะครับ ก็เดินตรงจากนัมบะมาตรงๆเลยครับ ทะลุนัมบะซิตี้ทะลุนัมบะปาร์คมาเข้าอ่าทาคาชิยาม่านะครับ แล้วก็เดินทะลุมาก็จะเจอซอยแห่งการซื้อขายของกระจุยกระจายอยู่ที่ Osaka อันนี้อันแรกครับเอบิสุบาชิอยู่ตรงนี้นะ เดินตรงมาเรื่อยๆก็จะเจอชินไซบาชิครับ ระหว่างทางจะมีแบบ เอ บี ซี Mart จุดที่ขายพวกเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆใน Osaka ยังคงเหมือนเดิมนะ ยังคงเหมือนเดิม คนยังเยอะเหมือนเดิมครับ ก็เดี๋ยวไหลไปชินไซบาชิกันครับ เดินข้ามสะพานมาก็จะเป็นชินไซบาชินะ เอกลักษณ์สำคัญของที่นี่ทุกคนมาต้องถ่าย คือเจ้าตัวนี้ครับ คือกูริโกะ กูริโกะฮะ จุดที่เป็นแลนด์มาร์คครับ จริงๆ ถ้าเกิดใครหลงกันครับ ก็มาเจอที่กูริโกะเนี่ยครับบนสะพานเส้นนี้นะเดี๋ยวเดินตรงต่อไปชินไซบาชินะไป สำหรับใครที่มาแล้วจะถ่ายรูปกับกูริโกะตรงนี้นะครับ แนะนำให้เดินเลยสะพานลงมาแล้วเลี้ยวกลับมานะ ก็จะมีจุดนี้ที่เอาไว้ถ่ายกับกูริโกะได้แบบชิลกว่าเยอะมากๆ ก็ลองมาดูครับ มายืนแอบท่าแบบนี้ที่นี่นะเดินตรงมาเรื่อยๆ ก็จะเจอ Atmos ครับ Atmos ก็ร้านใหญ่ จริงๆ แต่ก่อนจะมี เอ บี ซี Mart ที่เป็น stadium อยู่ข้างกันนะ แต่ตอนนี้เหมือน เอ บี ซี Mart Stadium หายไปแล้วนะครับ ผมเข้าใจผิดว่ะ จริงๆ มันไม่ได้อยู่ติดกับ Atmos ครับ แต่มันอยู่ตรงนี้เลยฮะ คือ เอ บี ซี Mart Grand Stage เป็น เอ บี ซี Mart ที่แบบพรีเมียมขึ้นอีกนิดนึงครับ ปกติเราจะเห็น เอ บี ซี Mart เป็นแนวแบบข้างทางป้ายสีเหลืองแดงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ที่นี่ก็จะเป็น เอ บี ซี Mart ที่แบบขายรุ่นพิเศษบางตัวครับ ก็แวะมาดูได้ครับที่ชินไซบาชิครับ อันนี้น่าจะเป็นร้านสุดท้ายแล้วครับที่ผมพาทุกท่านมาเยี่ยมที่ Osaka นะครับ ร้านนี้คือร้านมือสองที่ผมมักจะแวะเวียนไปเลือกซื้อบ่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโตเกียวหรือเกียวโตก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้แวะเวียนมาดูครับ ร้านนี้มีชื่อว่า Ragtag ครับ เดินตรงชินไซบาชิมาเรื่อยๆเนาะแล้วเลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวานิดเดียวนะครับแล้วมาอยู่ตรง Ragtag ตรงนี้นะครับ จริงๆ ถ้าไม่มั่นใจก็สามารถเปิด Google Map ได้นะครับ ไม่ไกลไม่ไกล เดินมาแค่นิดเดียว ตรงนี้เอง อันนี้คือ Ragtag ครับ Ragtag ก็เป็นร้านขายของมือสองนะ ซึ่งแบบคัดของโคตรดีนะครับ มาวางขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์แบบแพงๆ หรือแบรนด์อะไรก็ตามที่แบบเรานึกออกครับ เป็นแบรนด์เนมทั้งหลายที่คนญี่ปุ่นใช้งานแล้วเขารู้สึกว่าไม่อยากใช้แล้วเลยครับ เขาก็จะมาวางขายที่นี่ครับ มี Second Street มี Ragtag แล้วก็มีแบบ Safari อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แน่นอนในร้านก็อาจจะแล้วแต่ครับว่าคุณได้เกรลอะไรไปนะ อาจจะให้อยากให้มาลองหากันเองนะครับ ก็แนะนำให้มาลองดูครับ Ragtag ที่ Osaka ร้านนี้ใหญ่ร้านนี้ใหญ่ตะกี้เกือบโดนแล้ว แอล บี เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ราคา แปดหมื่นหนึ่งพัน เหลือ หมื่นแปดพัน ตกใจมาก ตอนแรกนึกว่าจะลองเราได้เลยครับ เพราะว่ามันเป็นไซส์ห้าสิบ ปกติแล้ว ผมอาจจะใส่อยู่ระหว่าง สี่สิบแปด ห้าสิบ นะ แต่ว่าพอดีตัวนี้มันแบบแอบไหล่ตกไปนิดนึง แล้วก็ตัวใหญ่ไปหน่อยช่วงอกนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลย ชวดไปนิดนึงครับ ไม่งั้นจะได้ double breast สีน้ำตาลอย่างสวยเลยฮะ กลับบ้าน โอเค ทั้งหมดทั้งมวลแค่นี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีฮะ